ครับวันนี้ผมประทีปนะวันนี้จะมาทำการซ่อมจอนะฮะซ่อมจอ Plasma นะ อาการนี้ต้องผ่าตรงสายแพรนะ แผง X นะสายแพร X ส่วนอีกเครื่องหนึ่งเครื่องนู้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าการเสียนั้นจะผ่าตรงที่ สายแพรฝั่ง Y buffer นะ อ่าซัมซุงเขาเรียก buffer ถ้าเป็น LG เขาเรียก Y drive นะอ่ามาดูการทำงานก่อนนะทบทวนการทำงานนิดนึงนะวันนี้เป็น อาทิตย์ที่เจ็ดแล้วมั้งใช่ไหมเรียนมา มาดูเข้ามาใกล้หน่อยดูการทำงานของ Plasma นะดูนะ อ่าเมื่อเสียบปลั๊กปุ๊บไฟชุดแรกห้าโวลต์นะอันนี้ซัมซุงนะจะจ่ายเข้ามาที่นะ เมนบอร์ดนะ เมนบอร์ดจะมี ซี พี ยู นะอ่า ห้าโวลต์นี้ก็จะมาผ่าน regulate นะ เหลือสาม สามจุดสามเลี้ยง ซี พี ยู นะแล้วก็ไฟ reset นะ high แล้วก็แร่นะการทำงานคล้ายๆ LCD LED นะ เมื่อองค์ประกอบ ซี พี ยู ครบก็จะมีไฟคำสั่งนะ พี เอส on ออกมา ที่จริงอ่ะก็ออกมาเป็น high แต่มาได้ทรานซิสเตอร์แถวนี้นะทำให้ตกเป็นศูนย์นะฮะ ทำให้ยี่ห้อนี้ เปิด power on ถ้าเราวัดตรง connect ตรงนี้ พี เอส on เนี่ยเป็นศูนย์จำไว้นะ ถ้า LG ไม่ใช่นะ LG เป็น high นะ มียี่ห้อนี้แหละเป็นศูนย์ยี่ห้ออื่นจะเป็น high หมด ยี่ห้ออื่นอาจจะ สามหรือห้าไม่เกินห้าไฟคำสั่งนะอ่าเมื่อมีไฟคำสั่ง power on จ่ายมาเพื่อจะมา on ให้ภาค พี เอฟ ซี ทำงานนะ พี เอฟ ซี ทำงานนะตามด้วย switching ชุดที่สองนะสิบหกโวลต์ แล้วก็ห้าโวลต์จ่ายเข้ามานะ switching ชุดที่สองเนี่ยจะแยกนะเข้ามาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะห้าโวลต์สิบหกโวลต์ก็มาเลี้ยง ภาคเสียงด้วยแล้วก็ สิบหกโวลต์มาเลี้ยง ไอ ซี ตัวเล็กๆนะแถวเนี่ยภาค Y กับภาค X นะ ส่วนห้าโวลต์ดูดีนะห้าโวลต์ชุดสองเข้ามาที่แผง logic นะ แผง logic นี่ทำหน้าที่อยู่สองประมาณสี่อย่างนะอย่างแรกคือ อ่าเป็น ซี พี ยู สองนะถ้าเป็น Samsung นะถ้าเป็นยี่ห้ออื่น อาจจะอยู่ตรงนี้นะฮะยี่ห้ออื่นอย่างพานาหรือ LG จะอยู่ตรงนี้แต่จะเป็น Samsung เนี่ย ซี พี ยู สองจะอยู่ตรงนี้นะ ซี พี ยู สองทำหน้าที่คือ on วี เอส on นะส่งไฟคำสั่งเมื่อไฟ ห้าโวลต์จ่ายเข้ามานะ ซี พี ยู สองได้รับก็จะส่งไฟคำสั่ง วี เอส on เพื่อจะมา on ให้ภาคนะ วี เอส วี เอ นะ วี เอส เข้ามาเลี้ยงแผง Y main แล้วก็อ้อมนะมาเลี้ยงแผง X นะส่วนไฟ วี เอ นะเข้ามามันก็ผ่านลงมาเลี้ยงด้านล่างนะ นี่ ซี โอ เอฟ หรือว่า ซี หนึ่ง ซี สอง ถ้าเป็นพานาเขาเรียกว่า ซี หนึ่ง ซี สอง นะ ห้าสิบหกโวลต์ส่วน วี เอส สองร้อยเจ็ด นะมาเลี้ยง อ่า มาดูแผงแผง logic อันดับแรกไฟ ห้า โวลต์มาเลี้ยงปุ๊บก็จะ หนึ่ง ส่งไฟคำสั่ง วี เอส on เพื่อไป on ให้ภาคไฟ วี เอส วี เอ อันดับต่อไปนะ จะส่งพันนะ ผลิตพันส่งมา ได้ ให้ไฟ ภาคไฟ main ผลิตไฟปุ๊บนี่พันเข้ามาไฟลบเข้ามาแล้วก็ได้ให้ไฟสูงเข้าจอนะเข้าตามสายแพรเนี้ย แล้วมาครบวงจรที่ นะไหลมาครบวงจรที่แผง X อ่าถ้าเกิดมีปัญหาแผง logic ยังมีการ protect อีกนะถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บเขาจะส่งไฟออกมาก่อนส่งทั้งพันแล้วก็แรงไฟออกมาห้าโวลต์เอามาเช็ค ไฟจุดเนี้ยสำคัญถ้าดูก็คือ เขียนคำว่า ดี เอส reset ไฟ ดี เอส reset เนี่ยเอามาเช็คถ้าเกิดแผงนี้ไม่ทำงานหรือช็อต มีสองประเด็นคือช็อตก็ได้นะ ช็อตสองร้อยเจ็ดหรือแผงไม่ทำงานนะอย่าลืมนะไม่ช็อตมันก็ protect ก็คือแผงไม่ทำงาน เมื่อไม่ทำงานปุ๊บ ไฟที่ ดี เอส reset จะไม่ตกเป็นศูนย์ อ่าเมื่อไม่ตกเป็นศูนย์ปุ๊บ ตัวนี้รับรู้ละ ซี พี ยู สอง รับรู้ก็จะหยุดไฟคำสั่ง วี เอส on เราวัดไฟคำสั่งอาการเสียนะอ่าเปิดปุ๊บต๊อกแต๊กอ่าก็จะหยุดเราวัดไฟคำสั่งเนี่ยตอนแรกจะขึ้นเลย สามจุดสอง วี เอส on ปุ๊บสักพักตก ไฟ วี เอส สองร้อยเจ็ดจะค่อยๆลดลง เห็นไหมเคยเจอใช่ไหม อ่าต่อไป อ่าสมมติว่า D มีหมดนะไอไอไอตัวนี้รับรู้ไฟที่ ดี เอส reset จ่ายมาแล้วตกเป็นศูนย์ตลอดรับรู้ปุ๊บก็ส่งพันนะ ส่งมาขับทั้งแนวนอน Y แล้วก็แนวตั้งนะพันส่งมาสองที่นะสแกนทั้ง Y นี่สแกนนะ แนวนอนแล้วก็ลงมานี่อีกสแกนทั้งแนวตั้งนะ X อันนั้นพูดง่ายๆคืออันนี้ X อันนั้น Y แล้วก็ ฝั่งนี้เมนบอร์ดก็ องวงจรเอ็กซเรย์ตรวจจับโอเคผ่านหมดก็จะส่งไอ้เขาเรียกสัญญาณ แอล วี ดี เอส จ่ายออกมาละนี่ มาให้ ไอ ซี วี โอ ส่งสัญญาณ แอล วี ดี เอส ออกมาเลยห้าคู่สิบ pin นะ ส่งมาแล้วก็ได้ขึ้นมาข้างบนนะมาเลี้ยงทำให้เรามองเห็นภาพ รวมไฟ สามจุดสาม เลยนะไฟ สามจุดสาม ก็ออกจากตรงนี้นะ แผงนี้ต้องการ วี เอ ห้าสิบหกโวลต์แล้วก็ สามจุดสาม มาจากตรงนี้นะ ถ้าเกิด แผงนี้เสียเราก็มาวัดแค่เนี่ยแรงไฟ แอล วี ดี เอส scope ก็ได้หรือมิเตอร์นะจะได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม รวมกับ สามจุดสาม ต้องมีด้วยนะถ้าไม่มีปุ๊บ นี่เสีย แต่ถ้ามีมาปุ๊บอันนี้เสียก็ได้ logic ก็ได้ ต่อไปมีการเปรียบเทียบว่ามันต่างกันตรงไหนระหว่าง อ่า Plasma ซัมซุงกับ LG ต่างกันแค่สองจุดนะหลักๆนะหนึ่งไฟคำสั่งอะไร พี เอส on ใช่ไหม
พี ไอ
เออถ้าถ้า LG เป็น high Samsung เป็น low นะอีกอันคือสำคัญคือนี่ ไฟชุดที่สองเนี่ย ถ้า LG มันจะแบ่งนะฮะ สิบเจ็ด โวลต์ สมมติว่ารุ่นนี้อ่ะไฟชุดสอง สิบเจ็ด โวลต์ตัวนี้ก็เอามาเลี้ยงนะ เลี้ยงเสียงเลี้ยงอะไรนี้ ส่วน สิบเจ็ด โวลต์อีกส่วนมันผลิตมาจากแผง Y Y main หรือ Y Z นะ ถ้าเป็น LG เขาเรียก Y Z อ่าไฟไฟตัวนี้ชอบมีปัญหานะ ถ้าเป็นของ L LG นะ คือมันจะมี switching อยู่ชุดหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้ Samsung ก็มี switching ตัวนี้ ตัวนี้ทำหน้าที่ผลิตไฟ วี เอส ซี นะ ถ้าเป็น Samsung เขาเรียกทำหน้าที่ผลิตไฟ วี เอส ซี อย่างเดียวนะ ถ้าเป็น LG switching ชุดนี้จะผลิตไฟ วาย วี วี เอส ซี หรือ วาย วี นะ ถ้าเป็น LG เขาเรียกว่า Y วาย วี แล้วก็ switching ชุดที่สอง สิบเจ็ด โวลต์นะ LG ก็คือมันจะมี supply นี่ก็ผลิต สิบเจ็ด โวลต์มาเลี้ยงนะเมนบอร์ด ส่วน สิบเจ็ด โวลต์ตัวนี้ผลิตมาเลี้ยงเลี้ยง ไอ ซี ต่างๆนะในในในนี้แล้วก็ส่งมาเลี้ยงที่แผง แผง Z ถ้าเป็น LG นะ ถ้าเป็น Samsung ก็ X เนี่ยมันมีปัญหาที่ว่า switching ชุดนี้ถ้าเสียปุ๊บเนี่ย ภาคเนี่ย วาย วี ก็ไม่ได้รับไฟ สอง สิบเจ็ด โวลต์แผงนี้ก็ไม่ได้รับไฟ อาการก็คือจอมืดเหมือนกัน อ่ะอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือเมื่อ switching สิบเจ็ด โวลต์ไม่ทำงาน ก็ไม่มีไฟส่งมาแจ้งให้แผง logic อ่าทำงานส่งพันออกต่อเนื่อง ถ้าเป็นยี่ห้อ LG ก็มีการเช็คเหมือนกัน เช็คคำว่า อี เอ็น แล้วก็ error อี เอ็น เนี่ยเป็นไฟส่งมา ห้า โวลต์ error เหมือนกัน error เนี่ยถ้าเมื่อแผงทำงานปุ๊บไฟ ห้า โวลต์ตกเป็นศูนย์ error ก็เป็นศูนย์ป้อนกลับมาบอก แต่ถ้าเกิดแผงมีปัญหาอ่าส่งไฟมาที่ อี เอ็น error มีไฟส่งกลับมาบอกอ้าวแผง logic รับรู้ก็หยุดการปล่อยพัน มันก็มืดเหมือนกัน แต่ถ้า LG นะถ้าถ้าแผงนี้ดีใช่ไหม switching ตัวนี้ดีผลิตไฟมาเลี้ยง วี วาย แล้วก็ สิบเจ็ด โวลต์ปุ๊บนี่ไฟที่ส่งมา ห้า โวลต์ตกเป็นศูนย์ปุ๊บนะ error ก็เป็นศูนย์มาบอก อีกส่วนหนึ่งก็มีไฟ สามจุดสอง ส่งกลับมาบอกตรงตรงนี้คำว่าอะไรนะ จุดที่อยู่ใกล้ๆหลอด LED เนี่ย ถ้าไม่มีไฟ สามจุดสอง ตรงใกล้ๆ วี เอ วี เอส ดี เอ เออมันมีจุด test อยู่เนี่ย วี เอส ดี เอ ถ้าไฟตรงนี้ไม่ได้สามสองปุ๊บหลอด LED ตรงแผง logic ของ แอล จี จะไม่ติด หลงทางกันเยอะเลยอ่าเปิดเครื่องปุ๊บทำไมหลอด LED แผง logic มันไม่ติด คนจะหลงทางที่ว่าแผง logic เสีย ถ้าเป็นยี่ห้อ แอล จี ที่จริงไม่ใช่นะ หลอดไฟตรงแผง logic เด็กเนี่ยหลอดไฟเนี่ยกับพริบกับพริบเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแผง วาย แซด ต้องดีก่อน เมื่อแผง วาย แซด ดีก็จะมีไฟนะ ส่งมาบอก สามจุดสอง แล้วก็หลอด LED ถึงจะติด อย่าลืมนะ ต่างกันต่างกันตรงนี้ต่างกันที่ Samsung Samsung คือไฟ สิบเจ็ด โวลต์จอดตรงนี้เลยนะ ทั้งสองชุดเลยนี่นะชุดแรก มาเลี้ยง ไอ ซี นี้แล้วก็ ไอ ซี ย่อยนะ อีกชุดมานี่เลย ส่วน แอล จี ไฟ สิบเจ็ด โวลต์แบ่งเป็นสองชุดแรกออกจาก supply อีกชุดหนึ่งผลิตจาก Y Y Z จุดเนี้ยคนจะงง งงซ่อมกันยาก
สิบเจ็ดโวลต์ออกสองชุดอีกชุด
อ่า อันนี้คือการทำงานของเครื่องนะ บอกให้ทั้ง Samsung แล้วก็ แอล จี ตอนนี้ผมมาดูว่าอาการเนี้ยเสียอาการอะไรอาการนี้คือรับมาปุ๊บเครื่องนี้ปุ๊บเนี่ยเปิดปุ๊บเสียงจะดังเพี้ย แล้วก็จะกิน ไอ จี บี ที ตรงแผง X สาเหตุเพราะว่าจอนะ จอเสียนะ คาร์บอน ดูนะ ผมจะวัดค่าความจุจอนะ อ่า ดูดูมิเตอร์เห็นไหมมิเตอร์ อ่านะ อันนี้จอเสียนะ ตั้งมาที่นาโนนะ มิเตอร์ฟุกนะ อ่า ผมจะวัด ถ้าจอดีนะ จะมีค่านาโนตั้งแต่ สี่สิบ นาโนขึ้นไป ถ้าจอเสียคือต่ำ เสื่อมอะ เสื่อมต่ำลงมา เสื่อม บางครั้งเป็นศูนย์เลยคือนั่น อันนั้นคือเสียไปเลย นี่ที่ผมจะวัดนะ เอาสีดำนะ จิ้มไว้ที่นะ หลังเครื่องเลย สีแดง วัดดูนะ กี่นาโน อันนี้ก็เริ่มเสื่อมแล้วนะ สาม อ่า เสื่อมนิดเดียว เมื่อกี้สาม สามแปด เนี่ย สามแปด สี่สิบ นะ ดูฝั่งนี้นะ สายฝั่ง ฝั่งนี้เสื่อมไหม โอ้ อันนี้ดิ ยี่สิบหก เห็นไหม ยี่สิบหก นาโนเนี่ย เสื่อมแล้วนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปกติต้อง สี่สิบ ขึ้นไป อ่า อีกอันคือ อันนี้เสื่อม อีกอันคือว่าสายแพรสองเส้นเนี่ย เนี่ย เนี่ย common เนี่ย ที่จริงก็คือชุดเดียวกัน มันต้องมาถึงกัน ไฟไหลเข้าไปฝั่งนู้นก็จะมารวมกันนี้เขาเรียกสาย common นะ ผมจะวัดว่าโอห์ม ได้ไหม ถ้าดีนะ ตรงนี้ก็ต้องไม่ถึงหนึ่งนะ คือ ไม่ถึงหนึ่งโอห์มนะ จุดอะ ดูนะ ผมจะวัดได้ ดูนี่ค่าออกมาเท่าไหร่ ใกล้ๆเลย สิบสี่ สิบสามเมก นี่มันขาดเลยเนี่ย สิบสามเมกเลย ปกติต้องจุดหก ไม่ถึงจุดแปด ไม่ถึงหนึ่งกันแล้วกัน เนี่ย อันนี้คือจอเสียแบบ เสื่อมนะ ค่าความจุเสื่อม แล้วก็สายแพรสองเส้นไม่ถึงกันนะ ไปดูไปดู อ่า ไปดูอาการเสียเครื่องนู้น อันนี้เดี๋ยวผมจะผ่านะ ผ่าจอ เดี๋ยวมาคำตอบวันอบรมนะว่าผ่ายังไงไปดูเครื่องนี้อันนี้ก็จะผ่าใน ส่วนไหนดูการเสียของเครื่องนี้ นี่เห็นไหมเป็นเส้น มีภาพมีเสียงปกติแต่เป็นเส้นเห็นไหม อันนี้คือจอเสียนะพิกเซลนะ พูดง่ายบางคนเขาบอกพิกเซลพิกเซลตายที่ไหนได้ก็คือไฟ นะ ฝั่งนู้นน่ะฝั่ง Y buffer นะถ้าเป็นซัมซุงก็ buffer
ไม่ครับ
คือคาร์บอนมันขาดนั่นแหละเดี๋ยวผมก็จะไปผ่าแล้วก็ซ่อมจอ เครื่องนี้ผ่าสายแพรฝั่ง Y buffer ส่วนเครื่องแรกเมื่อกี้ ผ่าสายแพรฝั่ง X โอเคนะ อ้าว ไม่งงนะ วันนี้คือผ่ากันเห็นจะจะแต่จะให้ เอาเครื่องมือก่อนมาดูเครื่องมือเครื่องมือการผ่าไม่ใช่จะผ่ากันง่ายๆมาดูเครื่องมือ เครื่องมือการผ่าจอเนี่ย นะหนึ่งนี่ ลูกหมูนะลูกหมูนี่ใบต้องไปหาแบบเล็กๆนะบางๆนะของบอสนะยิ่งดีนะบางนะ สอง นี่มีมิดไอ เรียกสว่านอันนี้ทำขึ้นมาเองนะอันนี้คือมาเก็บงานคือตอนแรกเราต้องผ่าเหล็กเนี่ยต้องใช้ตัวนี้นำเข้าไปก่อนอ่าเกือบเกือบขาดนะ เราถึงจะตัวนี้เก็บงานเพราะตัวนี้นิ่งนะมือจับยิงได้เลยนิ่ง อย่าลืมถ้าใช้ตัวนี้ลงไปถึงนะ ผ่าเหล็กทะลุไปถึงกระจกแตกจอแตกเลยนะต้องมีตัวนี้เก็บแล้วก็ตัวนี้จะมาผ่ากระจกนะ เพราะว่าผมต้องผ่ากระจกเพราะมันจะมีกระจกสองชั้นผมต้องผ่ากระจก ด้านบนนะผ่าเข้าไปแล้วถึงจะเอากาวเงิน มีอันคือกาวเงิน เนี่ย ต้องใช้กาวเงิน อ่าอุปกรณ์ อันนี้ก็ใช้อะแดปเตอร์ของคอมนะฮะนี่เป็นชุด ท่านใดที่ชอบ งานเจาะนะสนใจสั่งได้นะอุปกรณ์พวกนี้ทำทำขึ้นมาเองนะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะฮะมีแค่นี้อุปกรณ์ทำเองอันนี้อันนี้ไปหาทุกร้านทั่วไป อ่า เป็นไงเดี๋ยวใครจะเป็นคนผ่า อ่าลงผ่านี้เนี่ยนักเรียนเนี่ยเต็มไปหมดเลย ผ่า ถ้าพลาดก็ของใครของมันนั่นแหละใครเอาจอมาก็คนนั้นก็ผ่าไป
ไม่ต้อง
ใครวันนี้ใครเอาเครื่องมานั่นแหละจัดการถ้าพลาดก็ รับผิดชอบไป แต่พูดเล่นที่นี่ทำได้หมดเนาะที่นี่จิ๊บจ้อยอาการตรงนี้อ่ะมาอีกอาการหนึ่งนี่อาการหลักๆอีกอันหนึ่งจะไม่ได้ซัมซุง ตอนนี้มันมีปัญหาที่ว่าอีกอาการหนึ่งที่แก้กันไม่ตกก็คือ เปิดปุ๊บมีภาพแต่ภาพเป็นเม็ด เม็ดออกแดงๆถ้าเป็นซัมซุงออกแดงๆถ้าเป็นไอ้ LG จะออกเขียวๆสาเหตุถ้าเราไปมองใกล้ๆเลยนะไปมองใกล้ๆจอน่ะการ์ดแตกตัวไม่เต็มที่ พูดง่ายคืออ่าแดงเขียวน้ำเงินใช่ไหม อาร์ จี บี ไหม ไอ้สีแดงอ่ะมันแตกตัวดีหน่อยเห็นไหมส่วนสีน้ำเงินกับสีเขียวมันแตกตัวน้อยทำให้เรามองเห็นเป็นเม็ดสีแดงอ่าบางอันก็มืดดำๆเห็นไหมอ่าบางครั้งอ่ะดำๆแล้วก็เม็ดแดงๆอ่า สาเหตุก็คือนะวันนี้ผมจะมาเจาะอีกนะว่าเพราะอะไร ดูนะการทำงานของแผง wire main เนี่ย wire main ดีปุ๊บเนี่ยสองร้อยเจ็ดต้องนิ่งอ่าแล้วก็ วี เอส ซี อีกอันก็คือมันเป็น V มันมีไฟ วี อี แล้วก็ วาย จี ตัวนี้สำคัญ วาย จี แล้วก็มา Y out นี่แหละ Y out วาย จี นี่แหละถ้ากระแสตกนิดหน่อยจะเกิดอาการเม็ด เดี๋ยววันนี้จะมา หาเหตุและผลเพราะว่าเดี๋ยวผมจะถอดภาคนั้นออกแล้วจะดูว่ามันเป็นตามที่บอกไหม ไม่ใช่ว่าแผง wire main ดีสองร้อยเจ็ดไม่ช็อตแล้วก็ วี เอส ซี มีอย่างเดียวมันจะมีอีก อ่าหนึ่ง วี อี แล้วก็ วาย จี แล้วก็ Y out อ่ะเดี๋ยววันนี้มาเอาเหตุและผลหลักๆมากๆมันเสียหนึ่งช็อตถ้าช็อตก็ง่ายไอ้จูไอ้ไอ้ จี พี ที ช็อตแล้วก็สองร้อยเจ็ดอันนั้นง่ายใช่ไหมนั่นง่ายแล้ว อ่าต่อมาคือยากก็คือ นี่แหละภาพเป็นเม็ดๆนี่แหละ ส่งงานก็ไม่ได้มันเป็นเม็ดจะเก็บ ก็ราคาก็ไม่ได้เต็มที่ อ่าอีกสองการคือนี่แหละกินแผง X เพี้ยใส่ไปกี่ตัวก็กิน ไอ จี บี ที อีกอันก็นั่นแหละพิกเซลตาย เป็นเส้นแนวนอน เสียการเนาะหลักๆที่มันชอบเสีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเสียหนึ่งช็อต ไอ จี บี ที สองภาพเป็นเม็ดสามกินแผง X สี่พิกเซลเป็นเส้นแนวนอน ทั้งสี่อาการที่นี่จัดการได้หมด โอเคนะเดี๋ยววันอบรมมาเจอกันคำตอบมีคำตอบให้ครับครับสวัสดีครับผมประทีปครับ